วันนี้เราจะมาชิมถังหูลู่กันค่ะ
เอาเลย ของพอใจเป็นอะไรคะ
อร่อยอยู่ สตรอเบอรี่
น้องพิมพ์อ่ะ
องุ่น
อ้าว ลองซีเป็นไง
อร่อยเหมือนกัน แข็ง
ออกปะ
มาก
มันเป็นไง
หวาน
หวาน เพราะว่าข้างนอกเป็นแบบเคลือบน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วตัวสตรอเบอรี่อ่ะ ปกติ
ปกติ
แล้วเป็นไง
ไอ
หวานอย่างเดียว แล้วพอกินรวมๆกับสตรอเบอรี่มันโอเคไหมอ่ะ
มา
จริงเหรอ
ขอลองชิมหน่อย
ดีไหม ค่อยๆแทะนะ อย่าฝืนนะ เดี๋ยวฟันแตก
อร่อยเหมือนกัน อร่อยใช่ไหม เธอทำอะไรเนี่ย
เอาเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลย ค่อยๆเคี้ยวอ่ะ
ขอลองชิมของแช่อีกทีนึงสิ ก็เอาของพึ่งหมด
เคี้ยวใกล้ๆกล้องสิมันดังไหม องุ่นอร่อยปะพอใจ
มีน้ำด้วย
หรอดีไหม แล้วสตรอเบอรี่อร่อยไหม
เรียน อร่อยไหม อร่อยเกินไป
อย่าแขว่งสิเดี๋ยวหก
หมดแล้วอ่ะ นี่แรงมาก
โอเสร็จ
ทำอะไรป๊า
เคี้ยวดังๆ